Harrier Gen หนึ่งของผมนะครับ น้องมีอาการโยเยครับ เวลาขี่ไปแล้ว มี ความรู้สึกนะครับว่าบริเวณ ล้อหน้าเนี่ยครับ มันมีเสียงดังตู้ซ่าซ่าตามระยะของล้อที่หมุนได้นะครับมา ผมก็เลย ลองให้ช่างแถวบ้านเนี่ยเขาเปลี่ยนลูกปืนล้อดู ก็ปรากฏว่า เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่หาย เสียงก็ดังซ่าซ่าตามการหมุนของล้อนะครับ ก็เลยมาหา expert นะครับ วันนี้มาที่อู่ป่าชิดนะครับ ก็ก็ ขึ้นหอยดูนะครับดู ก็ปรากฏว่าพบอาการตัว ตุ๊กตาเพลากลางตัวนี้ครับ มันจะมีอยู่สองตัวหลังกับหน้า นะครับ ตรงนี้ฮะมันหลวมข้างในมันมีลูกปืนอยู่ เขาบอกว่าลูกปืนมันเสื่อมแล้วนะฮะที่อยู่ในเนี้ยมันก็เลยซ่าซ่าซ่าแล้วมันก็ลอดขึ้นไปทำให้เราเข้าใจว่ามาจากด้านหน้ารถจริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นไอ้ลูกปืนอยู่ในเนี้ยนะครับ ก็เสนอซ่อมไปนะครับ มือสองเชียงกง คู่ละหน้าหลังนะคู่ละ สามพัน สามพันห้านะครับ แล้วก็วันนี้มาถึงก็เลยเปลี่ยนน้ำมัน น้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ได้รถมา ไม่เคยทำน้ำมันเฟืองท้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มีน้ำมัน transfer ข้างหน้าด้วยหกร้อย หกร้อยเป็นอีกพันสองนะครับ ก็ ท่านไหนนะครับที่สนใจก็เข้ามาได้นะครับ ที่อู่ป่าชิดนะครับ นี่ครับช่างช่างก็ได้ทำการ เปลี่ยนน้ำมัน transfer นะครับ แล้วก็บอกกับผมว่าพี่ครับน้ำมัน transfer พี่มันทำไมมันดำขนาดนี้นะครับ มันก็ต้องดำแล้วครับ เพราะว่าเกิดมาไม่เคยเปลี่ยนเลยฮะตั้งแต่ได้รถมาเนี่ย ถ้ามันใสอยู่นี่ก็แสดงว่าน้ำเข้าแล้วเนี่ย นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เปลี่ยนน้ำมัน transfer ก่อน เดี๋ยวดูทำอะไรต่อติดตามนะครับ เอาละครับ เราแกะเพลาออกมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมมันเป็นยังไงครับ คุณพี่
ตอนนี้ลูกปืนในตุ๊กตามันแตกครับ
ลูก ฟังเสียง
มันจะมีเสียง หอน
อ๋อ เสียงเนี่ยนะ ที่ว่าเวลาวิ่งแล้วมันดังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ย
เอานะครับ สรุปคือเป็นลูกปืนตุ๊กตาเพลา
ใช่ครับ
นะครับสองอันเลย
ใช่
แตกทั้งคู่ดังมากกับดังน้อยประสานเสียงกันก็เลยทำให้เราได้ยินนะครับ
พอตัวนี้อยู่ข้างหน้าอยู่ใต้ใต้เรานั่ง
อ๋อครับผม
มันก็เลยจะยินได้ยินเสียงตัวนี้ขึ้นมาหา
ครับผมครับผม
ท็อป
อันนี้ก็คือเปลี่ยนสองอันนี้นะพี่นะ
ใช่ครับ
โอเค ได้เลยครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ช่างเขาเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง นี่นะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ เขาลื้อกันแบบนี้เลยนะครับ คือเพลานะครับ ต่อมาจากเครื่องใช่ไหมฮะส่งกำลังมาล้อหลัง อันนี้ท่อนที่หนึ่งใช่ไหมฮะ ตรงนี้ก็มียอย ยอยนี้ยังดีอยู่ยังไม่งอกแงกเนี่ยเขาก็ตัดท่อนนี้ไปฮะ ถอดออกไป หายไปละ แล้วท่อนสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้ครับเผื่อเพื่อนๆยังไม่ทราบเนี่ยมันจะเป็นท่อตรงไปต่อข้างหน้าใช่ไหมฮะ ไอ้ท่อนกลางเนี่ยแหละครับที่มันมีปัญหา ที่ว่ามันมีตุ๊กตาเพลากลางตัวหน้าตัวหลังอ่ะ เสียงดังนะครับ เขาก็จะถอดไปจัดการเปลี่ยน อันนี้ถ่ายให้ดูใต้ท้องรถไว้เผื่อ ใครยังไม่รู้นะครับ ตัวผมเองผมก็ขับรถมานานครับแต่เดี๋ยวมาก ก็เป็นรถขับหน้าทั้งสิ้นหรือบางทีก็รถขับหลังแต่ไอ้รถขับสี่ก็ยังไม่เคยเป็นเจ้าของสักครั้งหนึ่งนะครับก็มีเจ้าคันนี้แหละครับ ที่เป็นขับสี่คันแรกในชีวิตผม ครับที่ก็มีการถ่าย น้ำมันเฟืองท้ายออกมานะครับ แล้วเขาก็เติมกลับไปเรียบร้อยแล้วรูเติมมันจะอยู่ข้างบน รูถ่ายอยู่ข้างล่าง ค่าเสียหายก็โดนไปทั้งหมด ห้าพัน กว่าบาทนะครับประกอบด้วย สามพันห้าร้อย ค่าตัวตุ๊กตาเพลากลางตัวหน้าตัวหลังนะครับ second hand คู่หนึ่ง สามพันห้าร้อย รับประกันหกเดือน หรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ต่อมาก็คือ โทษทีฮะโทรศัพท์ตก ต่อมาก็คือ น้ำมัน transfer หกร้อยบาทน้ำมันเฟืองท้ายหกร้อยบาทครับค่าแรงแปดร้อย ตกแล้วประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถามว่าประทับใจไหมประทับใจ มากนะครับตรงที่ว่าอู่สะอาดสะอ้านดี ช่างให้ความรู้ดีนะครับพนักงานต้อนรับอะไรดีหมดเลย แล้วก็เอ่อวิเคราะห์อาการตรงนะครับไม่พาเปลี่ยนอะไหล่โม่ซั่ว ครับไม่พาผมไปซ่อม ซ่อมเกียร์ไม่พาผมไป ซ่อมเพลาขับอะไรเงี้ยนะครับก็คือวิเคราะห์อาการตรงเป๊ะครับช่างมีประสบการณ์สูงผมว่าเราน่าจะได้เปรียบเรื่องตรงนั้นนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อะไรที่มันเลยเถิดไม่ตรงจุดนะครับก็วิดีโอนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะแค่แบบ อยากเป็น เพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยเหลือในวันที่เพื่อนที่ใช้รถรุ่นเดียวกันนะครับ มีปัญหาเดียวกันก็จะได้มาเอาคลังข้อมูลตรงนี้ มาดูกันนะครับ ว่าเอ๊ะรถเราเป็นแบบรถเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าเอ่อถ้ามันมี การแชร์ข้อมูลตรงนี้กันเนี่ยทำให้เราใช้รถได้ ราบรื่นสะดวกสบาย ราคาถูกลงแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับ คนหมู่มากของกลุ่มเรานะครับ เอาละครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่มี เอ่ออะไรสงสัยเกี่ยวกับอาการนี้ก็ถามผมได้นะ เพราะว่า ผมโดนมาแล้วสวัสดีครับ